ชาวเน็ตวิจารณ์สนั่น เจนนี่เสียงเพี้ยนหนัก หลังปล่อยเพลงใหม่ล่าสุด พร้อมขอบคุณ 5 ล้านวิว แฉใช้โปรแกรมขี้โกง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังจากที่ผ่านเรื่องราวดราม่ามาตลอดหลายสัปดาห์ เจนนี่นั้นก็ได้ปล่อยเพลงใหม่อย่างเพลงบทเรียนชีวิต ซึ่งล่าสุดเจนนี่ได้โพสต์ข้อความในแฟนเพจน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น โดยระบุว่าช่วงเวลาที่ตกต่ำที่ดีที่สุด จะกลายเป็นเรื่องเล่าที่ดีที่สุดเมื่อเราผ่านไปได้ ขอบคุณ 5 ล้านวิว #บทเรียนชีวิตนะคะ และคงปฏิเสธไม่ได้ว่า หลังจากที่เจนนี่ปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมา ก็โดนวิจารณ์ไปตามระเบียบ มีทั้งคนที่ชื่นชอบและไม่ชื่นชอบ ต่างร่วมแสดงความคิดเห็นซึ่งแบ่งออกเป็นสองฝั่ง จนกระทั่งเจนนี่ได้รับการขนานนามฉายาใหม่ว่า นักร้องร้อยเสียง โดยฝั่งที่ไม่ชื่นชอบก็แสดงความคิดเห็นว่า เหมือนพยายามดัดเสียง ฟังแล้วก็ไม่เป็นธรรมชาติ ร้องเก่งมาก ร้องยังไงเสียงก็ไม่เหมือนกันสักเพลง บางรายก็มองว่าเป็นการดัดเสียงร้องให้ตรงโน้ต หรือนักดนตรีจะเข้าใจว่านี่คือการใช้ออโต้จูนนั่นเอง